ภารกิจพิเศษที่มากกว่าการเก็บขยะ
เฮ้ย ขึ้นมา เอาแล้ว
ใน ห้า วันช่วงหยุดสงกรานต์
การที่จะไปฝั่งนู้นนะครับ ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับ นอนยิ้มอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ม่วนหมานฟิล์มเต็มใจนำเสนอ ภารกิจ ห้า วันบอกรักโลก ช่วงสงกรานต์
สวัสดีครับเช้าวันใหม่เช้าวันอันสดใสในช่วงสงกรานต์ ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดรอบสามนี้ ทะเลก็ยังสวยเหมือนเดิม และขยะ ก็ยังมีมากเช่นเดิม ลองดูซิว่าในช่วงหยุดสงกรานต์นี้ผมจะเก็บขยะได้มากน้อยแค่ไหนไปลองดูกันครับ
อ้าว ผมเก็บขยะดูดีๆ ผมมาเจอนกน้อยตัวนี้นะครับ ยังมีชีวิตอยู่เลยอ่ะ ไปไหวไหมน้อง เฮ้ย สวยด้วย เฮ้ย ขึ้นมา เอาแล้ว มา มา เขาจะช่วย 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 ช่วย จะช่วย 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 ไปทำอีท่าไหนเนี่ย ตกน้ำทะเลเฉยเลย อ้าว มาอยู่บนฝั่งเลยดีกว่า จนแห้งแล้วค่อยบินนะไอ้หนู นกน้อยเอ้ย จะตายเปล่าวะ ฮะ จะตายหรือเปล่าเนี่ย พงาบพงาบเลย อืม ให้กินน้ำไปหน่อยนึงนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ เอาไว้ในที่ร่มก่อนแล้วกัน เธอต้องสู้นะเว้ย เอา ปากสีฟ้าซะด้วย โอ้ย หมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว นกเอ้ย ร่มๆหน่อยแล้วกันนะ อืม ถ้าจะเหนื่อยมาก เดี๋ยวตากให้คนหายเปียกก่อนแล้วกัน ผมยังมีภารกิจที่จะต้องจัดการกับขยะต่อครับ
หลังจากเก็บขยะเสร็จนะครับ ผมตามผมกลับมาดูนกที่ฝากไว้ตรงต้นไม้กอหญ้านี้นะครับ นกตัวนั้นหายไปแล้ว สงสัยปีกแห้งแล้วคงบินไปได้แล้ว
วันนี้เป็นวันเดย์
วันศรีสงกรานต์
เราพร้อมที่จะทำเดย์โดยการ
เก็บขยะอะอะอะ
วันสงกะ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 เอาเริ่มเลยดีกว่าไปวันนี้วันเดย์
วันศรีสงกรานต์
เราเก็บขยะได้สี่กระสอบวันนี้กับภารกิจมันๆและสร้างสรรค์อีกครั้งหนึ่งนะครับฝนฟ้าก็กำลังจะมาด้วย ผมว่าผมจะข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อไปเก็บขยะถูกต้องครับฝั่งนู้นก็คือสันดอนทรายที่ก่อกันเป็นเกาะขึ้นมากลางลำน้ำเลยนะครับและก็จะมีเศษขยะติดเต็มเลยผมจะพายเรือข้ามไปด้วยอุปกรณ์คายักภารกิจมันๆช่วงสงกรานต์ดูซิว่าจะเป็นยังไงไปกันเลย
ตอนนี้ฝนตกมาแล้วนะครับ โอ้ยมันแล้ววะ ตอนนี้ผมห่างจากฝั่งมาพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ขึ้นมานะครับบนเกาะ ขยะเพียบ วันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศมิติใหม่ บนเกาะ เป็นสันดอนทรายนะครับที่ ก่อขึ้นมาจนกลายเป็นเกาะนะครับและขยะก็มาเพียบเลยด้านหลังผมเนี่ย ดังนั้นภารกิจนี้ก็จึง จำเป็นจะต้องจัดการ ได้เวลาแล้วล่ะ ฝนตกลำไรไม่ร้อนด้วย ยอดเยี่ยมเลย เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เก็บตรงนี้ดีนะครับ ไม่ต้องเดินเก็บนั่งเก็บได้เลย ขยะมีเพียบ วิวก็สวยด้วยเนี่ยดูสิ ขยะยังเหลืออีกเพียบเลย ผมได้ทั้งสิ้นสี่กระสอบครับ แต่การที่จะไปฝั่งนู้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันกับการพา เรือคายักที่เต็มไปด้วยขยะสี่ถุงนี้ไป แล้วก็ขณะเดียวกันก็ เรือใหญ่กำลังเข้าปากล่องมานะครับ มีหวังคลื่นใหญ่มาแน่เดี๋ยวเรือคว่ำ ต้องรอมันผ่านไปก่อน นั่งรอครับนั่งรอ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเก็บขยะริมถนนบ้างนะครับ ไปเลยดีกว่า สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำภารกิจบอกรักโลก ช่วงหยุดสงกรานต์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณที่เป็นคลองที่จะไหลสู่ทะเลนะครับ วันนี้ตั้งใจจะไปเก็บขยะที่ติดค้างตามป่าชายเลนนะครับ มาแต่เช้าเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับป่าชายเลนตรงโน้นนะครับ ที่กำลังจะไปเก็บขยะ อ่า เราเจอเป้าหมายแรกแล้วนะครับ โอ้โห มากันเป็นยวงเลยและที่สำคัญนะครับ ป่ากงกลาง ก็จะเต็มไปด้วยยุงและแมลงนะครับ สำคัญมากเลยต้องมีสเปรย์เนี่ย คอยฉีด ป้องกันตัวเองไปก่อนนะครับ ป่าชายเลน ป่าชายเลนก็จะมีความเป็นเลนจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีขยะตกค้างอยู่ ค่อนข้างพอสมควรเลย หนาแน่นด้วย ก็จะมีขยะตกค้างอยู่ นี้ ถ้าน้ำขึ้นก็อาจจะลอยออกทะเลได้มาเก็บขยะป่าชายเลนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะว่าต้องคอยหลบกิ่งไม้ แล้ว โอ้โห ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับ คอยหลบกิ่งไม้ด้วย ในขณะที่ตาก็ต้องมองที่พื้นนะครับ มองหาขยะ เศษขยะบางส่วนก็เป็นขี้โคลนนะครับ ทำให้แบกหนักมากเลย สุดยอด บางส่วนก็ติดตามกิ่งไม้นะครับ ก็ยากแก่การเข้าถึง สำหรับคนที่เก็บขยะป่าชายเลนนี่ ถือว่าเป็น สุดยอดของความ มันสุดๆเลยครับ และขยะบางอย่างก็ หยิบขึ้นได้ยากมาก เพราะว่ามันจมไปกับขี้โคลนแล้วนะครับ มันก็เลยเก็บยากมาก โอ้โห ง่ายๆครับ โอ้ย ขี้โคลนไปในนี้เลย โอ้โห สุดยอดเลยอะ เก็บแต่ละชิ้นนี่ใช้เวลามากเลยนะครับ เดินเดินต้องระวังนะครับ หอยนี่ด้วย มันจะบาดได้ ดังนั้นรองเท้าที่ต้องใส่นะครับ รองเท้าแบบนี้เลยที่มีพื้นที่ดีนะครับ นึกว่าวันนี้จะเก็บได้เยอะ ปรากฏว่าขยะทุกชิ้นนะครับ เต็มไปด้วยโคลน ต้องคอยแกะทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น โอ้โห ขยะที่อยู่ตรงป่าชายเลนนี่ ถ้าเกิดไม่มีใครมาเก็บนี่คือมันก็จะจมอยู่ในโคลนนะครับ อากาศก็ร้อนแล้ว แล้วก็น้ำกำลังขึ้นด้วยนะครับ ผมเองวันนี้ ตั้งใจจะทำภารกิจเป็นวันสุดท้าย ให้ได้เยอะๆ ปรากฏว่าน้อยกว่าทุกวันอีก ได้แค่เพียงสองกระสอบเท่านั้นครับ ไปต่อเถอะ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับนี่ ได้ยินเสียงของจักจั่น จากป่าชายเลนนะครับ แล้วตรงนั้นก็มีหมาหมาชายเลน นั่นครับหมาชาย ในที่สุดภารกิจพิเศษในช่วงวันสงกรานต์ก็ได้สิ้นสุดลงณวันนี้เป็นวันสุดท้ายณป่าชายเลนแห่งนี้นะครับ ป่าชายเลนนี้มีความสำคัญและเป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่ามากเลยนะครับ เป็นที่ที่ลูกปลามาหลบซ่อนตัวนะครับ เพื่อจะเติบโตขึ้นก่อนที่จะออกสู่ทะเลใหญ่และเป็นอาหารของพวกเรานะครับ นอกจากนั้นก็เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านในการจับปูจับหอยนะครับ และหากเราไม่ดูแลไม่รักษาแม่น้ำลำคลองหรือทะเล ให้ปราศจากขยะนะครับ แน่นอนมันเป็นการทำลายแหล่งอาหารของเรา แหล่งรายได้ของเราจริงๆนะครับ ผมขอเชิญชวนทุกคนให้มาช่วยกันเพื่อจะรณรงค์ในการเก็บขยะ เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อม เป็นการรักษาแหล่งอาหารของเรา ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมจนจบนะครับ ผมจะดีใจเป็นอย่างยิ่งเลย ถ้าเกิดเขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง และจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านจะกด Subscribe ติดตาม ขอขอบพระคุณมากเลยครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ